การแถลงข่าวของหวังอี้ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์นอกรอบการประชุม2สภาประจำปีของจีน เพราะไม่บ่อยนักที่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนจะมานั่งตอบคำถามของสื่อในและต่างประเทศโดยตรง ในประเด็นการทูตการสงครามยูเครนและความสัมพันธ์ของจีนกับมหาอำนาจ โดยคำถามเกี่ยวกับนโยบาย AmericaFirst ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้น หวังอี้กล่าวว่าในโลกนี้มีกว่า 190 ประเทศ ลองคิดดูว่าหากทุกประเทศหันมายึดประเทศของฉันต้องมาก่อน และหมกมุ่นอยู่กับสถานะความแข็งแกร่งของตัวเอง โลกคงจะกลับไปสู่ยุคกฎแห่งป่า Law of the Jungle ผู้แข็งแรงคือผู้ที่อยู่รอด ประเทศเล็กกว่าและอ่อนแอจะอยู่ยาก ระเบียบและบรรทัดฐานระหว่างประเทศก็จะกระทบอย่างรุนแรง ต่อข้อถามเรื่องที่รัฐบาลทรัมป์ขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนเพิ่มอีก 10% ในสัปดาห์นี้ หวังอี้กล่าวว่าหากฝ่ายหนึ่งกดดันอย่างมืดบอด จีนจะตอบโต้อย่างถึงที่สุด และว่าสหรัฐไม่ควรตอบแทนน้ำใจด้วยความคับแค้น ยังไม่ต้องพูดถึงการขึ้นภาษีอย่างไม่มีเหตุผล ซึ่งหวังอี้หมายถึงการที่จีนให้ความร่วมมือกับสหรัฐในการสกัดสารตั้งต้นผลิตเฟนทานิลเข้าไปในสหรัฐ แต่ทรัมป์กลับใช้เรื่องนี้เป็นเหตุผลในการทำสงครามการค้ากับจีน รัฐมนตรีต่างประเทศจีนได้ตั้งคำถามกลับไปว่า แล้วสหรัฐได้อะไรบ้างจากนโยบายนี้ ยอดขาดดุลการค้าเพิ่มขึ้นหรือลดลง ภาคการผลิตแข่งขันได้เพิ่มขึ้นหรือไม่ อัตราเงินเฟ้อและความเป็นอยู่ของชาวอเมริกันดีขึ้นหรือไม่ ส่วนคำถามที่ว่าจีนจะติดต่อสัมพันธ์กับรัฐบาลทรัมป์อย่างไรใน 4 ปีข้างหน้า รัฐมนตรีต่างประเทศจีนกล่าวว่าไม่ควรมีประเทศไหนหลงเพ้อไปเองว่าด้านหนึ่งจะกดจีนไว้ อีกด้านจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนได้ในเวลาเดียวกัน นโยบายตีสองหน้าแบบนั้นไม่เป็นผลดีต่อเสถียรภาพความสัมพันธวิภาคี และเสริมสร้างความไว้วางใจกันและกัน ก่อนจะเสริมว่าประเทศใหญ่ควรเคารพพันธกรณีระหว่างประเทศและรับผิดชอบ ไม่ควรยึดผลประโยชน์แบบเห็นแก่ตัวไว้เหนือหลักการ และไม่ควรใช้อำนาจบาตรใหญ่รังแกผู้อ่อนแอ ซึ่งจีนคัดค้านการเมืองแบบใช้อำนาจและเป็นเจ้าโลก ตลอดการตอบคำถามของหวังอี้ไม่มีการเอ่ยชื่อถึงประธานาธิบดีทรัมป์แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งบ่งชี้ว่ารัฐบาลปักกิ่งต้องการเปิดช่องสำหรับการเจรจาการค้าในอนาคต ระหว่างตอบคำถามนักการทูตเบอร์หนึ่งของจีนยังได้เน้นย้ำด้วยว่าหากเลือกที่จะร่วมมือกันแล้วสองฝ่ายจะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่จีนและสหรัฐต่างดำรงอยู่บนโลกใบนี้มาเป็นเวลานานก็จะต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติแต่หากใช้แต่แรงกดดันตามอำเภอใจจีนจะตอบโต้อย่างถึงที่สุดเช่นกันอย่างไรก็ดียังมีเรื่องที่เห็นตรงกันนั่นคือการสนับสนุนความพยายามของทรัมป์ที่จะทำข้อตกลงสันติภาพยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนขณะเดียวกันรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนยืนยันว่าความสัมพันธ์กับรัสเซียยังคงแน่นแฟ้นมั่นคงเหตุการณ์ต่างๆชั่วครั้งชั่วคราวหรือการแทรกแซงของมือที่3ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์จีนกับรัสเซียไปได้นอกจากนี้หวังอี้ยังเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดยิงอย่างถาวรในฉนวนกาซาและเพิ่มความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ส่วนประเด็นร้อนอื่นๆเช่นไต้หวันหวังอี้กล่าวว่าการกลับคืนสู่จีนของไต้หวันยังคงเป็นความหวังของชาวจีนทั้งมวลและเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องเหมาะสมการใช้ประเด็นไต้หวันมาควบคุมจีนก็เหมือนกับการพยายามหยุดรถด้วยแขนของตั๊กแตนตำข้าว ทั้งนี้เมื่อไม่กี่วันก่อนหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนรวมถึงสถานทูตจีนในสหรัฐได้ออกแถลงการอย่างแข็งกร้าวระบุว่าหากสหรัฐต้องการสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามภาษีสงครามการค้าหรือสงครามประเภทใดก็ตามเราก็พร้อมที่จะต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการรีดภาษีของทรัมป์ปักกิ่งจึงประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรและอาหารจากสหรัฐเป็นการตอบโต้ 10-15% เช่นกันนอกจากนี้ยังได้จำกัดการส่งออกและการลงทุนของบริษัทสหรัฐ 25 แห่งโดยอ้างถึงความกังวลด้านความมั่นคงของชาติต่อมาพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมตอบโต้คำกล่าวของสถานทูตจีนในสหรัฐโดยระบุว่าใครที่มีสันติภาพมาช้านานต้องเตรียมพร้อมสำหรับสงครามและย้ำว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมสหรัฐต้องเดินหน้าเสริมความเข้มแข็งด้านการทหารและว่าเราอยู่ในโลกที่อันตรายเต็มไปด้วยบรรดาประเทศที่มีพลังอำนาจและอิทธิพลที่มีอุดมการณ์แตกต่างกันอย่างมากพวกเขาเพิ่มการใช้จ่ายด้านกลาโหมอย่างรวดเร็วปรับปรุงเทคโนโลยีให้มีความทันสมัยพวกเขาต้องการแทนที่สหรัฐการคงไว้ซึ่งความเข้มแข็งทางทหารเป็นกุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งหากเราต้องการยับยั้งสงครามกับจีนหรือชาติอื่นๆเราจำเป็นต้องเข้มแข็งเฮกเซตย้ำด้วยว่าบทบาทของเขาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมจำเป็นจะต้องรับประกันความพร้อมสำหรับความเป็นไปได้ของการเผชิญหน้าใดๆที่อาจจะเกิดขึ้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ